โรเซ่ BLACKPINK ขึ้นแท่นไอดอลเอเชียที่มีผู้ติดตามมากที่สุดใน TikTok เรียกว่าในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาบัญชีทางการของโรเซ่บน TikTok มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ ซึ่งด้วยความที่โรเซ่เป็นผู้หญิงที่มีพรสวรรค์และบุคลิกอันอ่อนหวาน และความสามารถไม่ว่าจะเป็นการร้องหรือการเต้น ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ทำให้โรเซ่ BLACKPINK กลายเป็นไอดอลเอเชียที่มีผู้ติดตามมากที่สุดใน TikTok หลังจากมีผู้ติดตามเกิน ยี่สิบหก ล้านคนค่ะ และนอกจากนี้ค่ะยังมียอดไลค์มากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านไลค์ ซึ่งก็แซงหน้าบัญชีทางการของ Blackpink ใน TikTok เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยวิดีโอล่าสุดที่อัปโหลดกับเจนนี่และลิซ่าภายในสถานทูตสหราชอาณาจักรภายใต้เพลง Jiggle Jiggle Challenge แล้วก็มีผู้ชมมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านครั้งในระยะเวลาเพียงแค่ สาม วันค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็มียอดวิวมากกว่า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านครั้ง และก็ถือว่าเป็นวิดีโอที่มียอดไลค์มากที่สุดสำหรับ TikTok ของโรเซ่ด้วยค่ะ ซึ่งตอนนี้มียอดกดไลค์มากกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านไลค์แล้วค่ะ เรียกว่าต้องขอแสดงความยินดีกับสาวโรเซ่ในการเป็นดาว TikTok ของเอเชียด้วยค่ะ และนี่ก็คือรายละเอียดในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ